I like the feeling of having you around. Would always help myself back up when you push me down. Try to forgive it. You said you were down, but you never get it. You never get it. Well, I still remember how you said you know me now. I let your promise light my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want no my time just to be about you.
ก็สำหรับซิงเกิล Bout Cha ที่เพิ่งปล่อยไปก็เป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดในตอนนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Girl Power ค่ะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษล้วน เป็นครั้งแรกที่เราใช่ค่ะ
ต้องมีท่าด้วยเหรอ
เป็นทำอย่างนี้
พี่เอ็มทำได้ไหม
ใช่ นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแบบนี้
นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนิ้วชี้กับนิ้วก้อย
อย่าผิดนิ้วนะขอร้อง
ยืดออกมาค่ะ ยืดออกมาเอาออกมาค่ะ
ยื่นออกมายื่นออกมา
ใช่ใช่ใช
ได้แล้วนะใส่
่
แบบนี้แบบ
ล็อกใส่ล็อกโอเค
ใช่ใช่
นี้
โอเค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 
sample ให้พี่ฟังซะหน่อยได้ไหมซิงเกิลเนี้ย
หนึ่งสองสาม
Don't want no matter just to be about ya.
อยากติดตาม 4EVE นะคะ ก็สามารถดูในช่องทาง YouTube ค่ะ search เข้าไปเลยว่า 4EVE ค่ะ จะเจอพวกเรา 7 คนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook IG Twitter TikTok นะคะ ชื่อ 4EVE เหมือนกันค่ะ
นี่ก็ไปติดตามได้
ค่ะก็ เราก็จะมีผลงานละครเดี่ยวด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ 4EVE Official ค่ะ
อ๋อมีละครเดี่ยวด้วย มีเกริ่นๆได้ไหมอยากรู้ขยายหน่อย พี่หนูเนี่ยจะไปสายนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมด้านนี้ด้านนี้ก่อนไหม
อ๋อค่ะก็ฝากละครแม่สื่อโลโซด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะก็สำหรับไมค์นะคะ ฝากละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงค่ะรับบทเป็นแม่นาคค่ะ
เป็นแม่นาคเลยมันต้องมีฉากยื่นมือไหมคลาสสิกมีด้วยเหรอ
มีค่ะ
มีเหรอ
มีถ่ายไปแล้วค่ะ ถ่ายไปแล้ว
แล้วรู้ไหมแม่นาคเนี่ยกี่เวอร์ชันเวอร์ชันก็ปัง คนแสดงเป็นแม่นาคกี่คนกี่คนก็ดังโอ้ขอให้มาดังๆเลยโอ้สุดยอดเลยนะมีใครอีกมีใครอีก
ค่ะก็ตาออมกับอาอายนะคะ ฝากละครเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบค่ะ ทางช่อง Workpoint ค่ะ แล้วก็อาอายมี
อ๋อ
แล้วก็ละครเรื่องเรือนธาตุค่ะ ทางช่อง3ค่ะ
โอ้พี่อายเล่นเป็น
เล่นเป็นนางเอกเลยค่ะ
ว้า ย คู่กับใครพระเอกใครนะคะพระเอก
เป็นพี่ตีค่ะ ตีธนพลค่ะ
อ๋อพี่ตีโอ้ก็แหมมีผลงานกันอย่างต่อเนื่องฮะหมดกันหรือยังมีอีกไหมมีอีกไหม ขายของหน่อยนอกจากผลงานการแสดงก็ได้นะ อย่างอื่นก็ได้ นี่บางคนทำ channel ตัวเอง
ค่ะ แล้วก็อันนี้ฝากรวมนะคะ 4EVE ก็ฝากอัลบั้มล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว 2 เพลงค่ะ
ครับ
ข้อยกเว้นและก็บาวชาส่วนเพลงที่ตามมาจะเป็นแนวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้เลยนะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับซะหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเขาสนับสนุนเรามาตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยเนาะเชิญครับ
สุดท้ายก็ขอบคุณ 4EVE ทุกคนแล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่ติดตามพวกเราแล้วก็ support พวกเรา4EVE มาตลอดด้วยนะคะ พวกเราก็ดีใจมากๆ ที่มีทุกวันนี้ <laughs> ที่แฟนคลับติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆ รักทุกคนมากๆนะคะ
โอ้ได้มาปรบมือหน่อย อย่าร้องไห้นะ <laughs> เมื่อกี้พี่นึกว่าหนูจะร้องไห้อ่ะพี่ก็ตกใจเลยอ่ะ เออ
Yeah. 4EVE. Shake it, shake it. Makes your heart go boom. Let go.
Hannah Rosenblum นะคะ หรือว่า Hannah 4EVE ก็ขอบคุณ Kazz Award นะคะที่ เชิญ Hannah มางานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่โหวตให้ Hannah ได้รับรางวัลนี้ ก็ฝากวง 4EVE ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะไมค์อาทิตยาค่ะ สมาชิกวง 4EVE ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณทาง Kazz Award ที่มอบรางวัลนี้ให้ แล้วก็ขอบคุณ For I ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้รางวัลนี้ขึ้นมา แล้วก็เช่นกันค่ะ ฝาก 4EVE ทั้ง 7 คนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจรินคัมภีรพันธ์นะคะ หรือว่าโจริน4EVE ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ขอบคุณงาน Cat Award ด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แล้วก็งานมอบรางวัลวันนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ For I ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่โหวตให้ 4EVE แล้วก็โหวตให้โจนะคะ ก็จะเป็นสาวไว้ใสให้เหมาะสมกับรางวัลที่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ I 4EVE นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง Kazz Award นะคะสำหรับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณ XOXO Entertainment ขอบคุณพี่ๆ 4EVE อีกทั้ง 6 คน แล้วก็ขอบคุณ For I ทุกๆคน ทั้งที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วย ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ